ป้าแพทสวัสดีค่ะ นะวันนี้นะแพทอยู่กับเกม ROV เวียดนามนะคะ กับตัวแพนด้านั่นเองนะคะแพนด้ามันชื่ออะไรอ่ะ zuka เหรอ ขอเรียกว่าแพนด้าแล้วกันนะคะ <laughs> ซึ่งนะคะก็อยากลองเล่นดูว่าจะ ทำภารกิจเล่นเซิร์ฟ beta ไต้หวันไม่ใช่เซิร์ฟ beta เวียดนามแต่ไม่ได้อะลงทะเบียนไม่ทันละมั้งไม่เป็นไรค่ะเราก็เล่นตามที่เรามีให้เล่นนั่นแหละค่ะ
Okay.
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวแพนด้านะคะงั้นไปดูดีกว่าว่าแพทจะเล่นโหดหรือเปล่าไปเลย โอเคมาแล้วก็ยังเสียงภาคเหมือนเดิมนะเสียง เนี่ย ก็เหมือน rov ไทยเนาะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้กำลังว่าจะเอาเลือกตัวไหนดี cooldown เท่ากันค่ะ9วิเท่ากันเอา skill 1แล้วกันเนาะเพราะว่า skill 1มันมี2ครั้งมันใช้ได้2ครั้ง อันนี้คือซื้อมาก็เล่นรอบที่2นะคะอันนี้ไม่ได้ลง rank นะเล่นแบบธรรมดานะคะนี่ skill ก็ประมาณนี้ค่ะเหมือนวูคองค่ะเหมือนหงอคงเหมือนลิง <laughs> มันหลายตัวเลยเนาะทั้งๆที่มันตัวเดียวค่ะก็เรียกหลายชื่อนั่นแหละ เพราะมันส่วนมากก็แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะว่าจะชื่ออะไรก็ โอ้โหทุบอย่างโหดอย่างโหดอย่างโหดเอาละค่ะตอนนี้แพนด้ากำลังต่อยกับเรดนะคะซึ่งเรดตอนนี้เป็นภูเขาสีแดงที่น่ากลัวมากเลยเป็นลาวานะโอ้โหยังไงโอ้โหทุบไปทุบไปโอ้โห กิ้งหลุนหลุนด้วย <laughs> ตีด้วยไม้ไผ่อุ้ยหลุนหลุนนี่คือพี่โน้ตอุดมใช่ไหมอะ skill 2นะคะจับ กิ้งผ่านตัวศัตรูนะคะแล้วก็เพิ่มโล่ให้กับตัวเองไม่ใช่โล่หรอกเลือดเทียมเพิ่มเลือดเทียมให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เมื่อตีครั้งหนึ่งศัตรูจะติด stun นะคะ ทำความสะอาด
Never stray from the path to enlightenment.
กายภาพ skill 2 นะคะแล้วก็ skill 1ก็เหมือนกันโอ้ น่าฆ่าจังเลยอ่ะยอน ยอนยิงยอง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 ทุบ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 ยิงยองยิงยอง ยิงยองเรียบร้อยตอนนี้นะคะแพนด้านะคะได้เอาไม้ไผ่นะคะไม้ไผ่บงวานนะคะได้ฟาดหัวยอนไปเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยสุดจังเลยโอ้ยเพื่อนของฉันโดนรังแกนะคะเราต้องมาทุบว่าไงคะว่าไงคะแมลงเต่าทองแมลงเต่าทองตายแล้วค่ะเรียบร้อยตีตีโอ้ยสกัดสกัดสกัด ฉันต้องถูกสกัดสกัดสกัดโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่ายังไงยังไงสกัดสะบัดสะบัดสกัดทุบไหมล่ะว่ายังไงโอ้โหโหดมากเนี่ยตอนนี้ยอนกำลังจะมาสอดมือเข้ามาช่วยไม่เป็นไรโอ้โหเรายังได้ค่าอยู่นะคะถือว่าแพนด้านี่มีประสิทธิภาพในการค่ะเอ้าเพื่อนออกโอเคไม่เป็นไรฉันแจ้งแบนกันเลยใครบอกแกอย่าออก <laughs> ไม่ต้องตามฉันมานะเป็นภาระไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะคะ ว่ายังไงคะตอนนี้ก็คือหลินปิงของเรานั่นเองนะอุ้ยหลินปิงเป็นตัวเมียปะไม่เป็นไรนะคะขอเรียกหลินปิงแล้วกัน ตอนนี้หลินปิงของเรากำลังตีสุนัขจรจัดสุนัขหมาบอนะคะแถวบ้านเรียกหมาบอนะคะ หมาบอเรียกแทนหมาบ้าว่าไงคะหย่อนหย่อนมาจับทุบหย่อนทุบหย่อนสตันหย่อนไปเรียบร้อยเรียบร้อยอติไปอย่างเรียบร้อยค่ะ เขาเรียกว่าลาดยอน ลาดยอน <laughs> ยอนก็ได้แค่นองมองตากระปิ้วกระปิ้วนะคะ ว่าแล้วแพนด้าหรือหลิงปิงของเราก็กลับมาทุบเรสเหมือนเดิมค่ะ เรสภูเขาสีทองไม่ใช่สิ <laughs> เรสภูเขาสีแดง โอ้โห ปีศาจภูเขาสีแดงปีศาจเรียบทุยโทษอะไรอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าเลนล่างของเรากำลังจะหนักนะคะ รู้สึกว่าหนักมากเลยนะคะ เลนล่างเราต้อง ไปหลบหลบแอบแอบซ่อนๆนักล่านักฆ่าที่ดีที่ประสบความสำเร็จต้องแอบหลอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ว่าไป ทุบ stun ไปเรียบร้อย ulti เปี้ยงเรียบร้อยค่ะ โอ้โหหลินปิงของเราโคตรโหดเลยที่สุดเลยนะจ๊ะ สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าตัวแพนด้าเข้าไทยหรือยังอ่ะ ถ้าตัวแพนด้าเข้าไทยเพื่อนๆเอาตัวแพนด้าเลยนะ ซื้อเลยตัวแพนด้าเนี่ยเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในเกม LOK นะคะ ตัวแพนด้านี่ก็คือตัวมู่หลานนั่นเองนะคะ ตัวมู่หลานที่ปรับ skill re skill เรียบร้อยแล้วนะ มันก็คือแพนด้านั่นแหละค่ะ แพนด้าที่ปรับ skill นะคะจะเป็นมู่หลานนะ
Okay.
แป๊บหนึ่งล็อกห้องก่อน เรียบร้อย มาแล้วยอนแอบยอนเรียบร้อย <laughs> หลินปิงอย่างโหดนะคะหลินปิง ทุกอย่างอลังการนะคะ นี่ก็เป็นแพทก็เวล11นะคะ เซิร์ฟเวียดนามเวล11นะคะ แน่นอนนะคะ มันจะจับคู่มากับคนที่เพิ่งสมัครเล่นเหมือนกันเพิ่งเวลเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราอาจจะเจอคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีประสบการณ์ในการเล่นมากเท่าเรานะคะ เพราะเราก็เล่นมาหลายเกมแล้วเนาะก็ถือว่าเราได้เปรียบมากๆเลยนะ ตอนนี้แพนด้ากำลังตี หิน blue นะคะเขาเรียกว่าหินอะไรวะ rock นะ rock blue rock blue <laughs> ภาษาอังกฤษอ่อนดอยนะคะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับรองเท้าวิ่งของเรานะทุบก่อนทุบก่อนตะกแตนเหรอตะกแตนยงโย ผูกโบราทักดอกจำปา <laughs> เสียงเพี้ยนยังอยากร้องอ่ะเนาะคนบ้าอะไร มาแล้วมาแล้วว่ายังไงคะมีประเด็นยอนจ๋ายอนจ๋าสวัสดีค่ะทุบทุบว่าไงคะอติไปเรียบร้อยว่ายังไงโอ้โหแวนเฮลซิงก็จะมาไม่ฉันไม่กลัวฉันไม่กลัวฉันมี2 รุม 1 2 รุม 2 2เรียบร้อย 2 2ทางนี้ก็ไม่กลัวต่อ2รุม 1ฉันก็ไม่กลัวนะคะ หลินปิงของเราโหดมาก ตอนนี้จะไปแก้แค้นแทนมาเกงกะมาเกงกะนะคะ ตายเรียบร้อยแล้วตัวพิษของเรานะ แต่เราก็ต้องมาดูก่อนว่าศัตรูโอ้ศัตรูมันไม่ได้มานะ ต้องรอศัตรูให้มันอยู่ไกลป้อมมันก่อนนะคะ เราถึงจะล่าได้แบบมีประสิทธิภาพนะ แล้วก็ buff แดงนะคะ หินแดง Rock Red เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อเราตีปกติได้ buff มาแล้ว เราโจมตีปกติใส่ศัตรูศัตรูจะติด slow แล้วก็ติด burn นะคะ ตอนนี้นะคะรอไอ้ตัว สีไพติติทุบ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 จะไปไหนจะไปไหนหนีเลย ulti ไปเปี้ยงเรียบร้อยว่าไงว่าไงว่าไงจ้าหนีไม่พ้นหนีไม่พ้น stun ไปไงยังไงยังไงยังไงโอ้โห ไม่ต้องลุ้นค่ะ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นเหมือนลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าแพนด้าของเราหรือหลินปิงของเราเนี่ยอย่างโหดมากๆตอนนี้ก็จะเอาสกัดว่าสกัดมันวิ่งทำอะไร แต่ขอเอายอนก่อนแล้วกันยอนจ๋ายอนจ๋าพี่มาแล้วจ้ะพี่มาจ้ะพี่มาแล้วจ้าว่าไงโอ้โหเสียดาย ulti จังเลยว่าไงก็สกัดว่ายังไงคะกิ้งไปค่ะกิ้งไปว่ายังไงตึ๊บปุ๊บไปโอ้โหไม่มีใครหนี ไม่มีใครหนีแพนด้าได้สกัดว่ายังไง <laughs> สกัดติดกำแพงเหรอจ้าหนีไม่พ้นค่ะไม่รู้จะหนีไปไหนนะคะตอนนี้นะคะทีมเรานะคะกำลังกดฝั่งนั้นอยู่นะคะซึ่งคนที่กดก็คือแพทคนเดียวนี่แหละค่ะ นะคะคิวไป10หัวแล้วนะคะยังไม่ตายสักตัวเลยนะคะว่ายังไงแวนนะคะแวนกับยอนเอากันแล้วนะคะตอนนี้กำลังนัวเนียกันเรียบร้อยโอ้โห ทำไมแวนถึงแพ้ยอนได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่เหมือนกันนะคะทั้งที่แวนมี stun นะ แต่ก็สู้ยอนไม่ได้นะคะตอนนี้เราต้องไปช่วยมาเกงงะก่อนนะคะเพราะว่าสีไพรกำลังจะจัดการมาเกงงะเรียบร้อยเราต้องไป skill 1ไปเรียบร้อย skill 2อัน stun ไป skill 2 skill 2 stun เอาหายไป เอ้าพี่ทางฉันไม่ให้เกมนี้หรอก ไปที่บอล ulti ไปนี่แหละโอ้โหหนีไม่พ้นค่ะสีไพรหนีไม่พ้น นะคะ ทำไมพี่แพทเรียกสีไพรนะคะก็ไม่รู้ว่ามีคนพาเรียกนะคะมันก็อ่านว่าสีไพรจริงๆแหละสฟิสเซฟิส เซปี้สีไพรมันอ่านได้หมดนะ แล้วแต่จะอ่านนะคะ ตอนนี้อ้าวว่าไงจะสกัดฉันต้องถูกสกัดสกัดสกัดโอ้ไม่เอาดีกว่าหนีดีกว่านะคะตอนนี้นะคะแพทได้เสื้อที่เมื่อใช้ skill แล้วโจมตีปกติจะติด slow นะคะเป็นเสื้อ slow นั่นเองนะตัวนี้ก็โอ้แมลงทอง แมลงเต่าทองแมลง stun ไปแมลงเต่าทองว่าไงเจอติเปี้ยงเรียบร้อยแมลงเต่าทองก็หลับไปนะคะตอนนี้อะไรคะยอนจะเอาเหรอจะเอาหรือจะเอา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  หุ้ยมันโอ้โหวิ่งไวมาก วิ่งไวแบบนี้เขาก็ไม่ไล่ล่ะ เอาสิเอาสิมังกรเอาสิเลือดใครน้อยอะเลือดน้อยฟื้นฟูมังกรนะคะ อย่างโหดอย่างโหด คองไม่เอาหรอกปล่อยมันไปก่อนนะสงสารมันให้มันยืนเท่ๆตรงนั้นแหละ เราจะมาเอา เลสก่อนเลสว่าไงว่าไงยังไง ulti โอ้โหไม่เคยเกรงกลัวค่ะเพราะเรามี buff ฟ้านะคะ cooldown เราจะไวมากนะคะ นะร็อกบูนะคะจะลด cooldown แล้วก็ลดจำนวนการใช้ mana นะคะร็อกเรสเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด slow แล้วก็ burn นะคะว่าไงคะว่าไงคะสีไฟสีไฟจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ทำลายร่างกายเพื่อนฉันเหรอว่ายังไง สีไฟกับมังเงงะนี่ยังไงเนี่ยมังเงงะไม่เคยสู้สีไฟได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราต้องมาช่วยเหลือเพื่อนนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะให้เพื่อนเราตายมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เอาไหวไหมเนี่ยจะฆ่าได้ไหมเนี่ย เรามาเอา buff ฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ร็อกบูร็อกบูเนี่ยทุบไปโอ้โห ulti ไปเรียบร้อยค่ะไม่ต้องกลัว <laughs> ulti เรียบร้อยนี่ไม่ใช่มันตายแล้วคือกด ulti ไปเรียบร้อยแล้วนะมาแล้วอันนี้อาวุธอะไรก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้วไปเกม LOK มานานจนลืมอาวุธเกม rov แล้วอะ เอาเราต้องไปช่วยเพื่อนเราแล้วล่ะ ว่ายังไงหนีพ้นไหมจ๊ะหนีพ้นไหมจ๊ะมาไงงะหนีพ้นไหมจ๊ะสกัดกำลังเอามางะไม่กลัวเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยว่ายังไงไม่หนีหนีไม่พ้นหนีไม่ลอยไม่รอด ไม่มีคำว่าหนีรอดกับป้าแพทคนนี้นะคะหรือป้าป่าซีนั่นเองนะคะ ป้าป่าซีก็ว่า <laughs> ป่าซีก็ป่าซีวันตอนนี้ก็จะมาหลอยหลังพวกนี้ซะก่อนนิดนึงนะคะโดยปลด skill 1ไปเรียบร้อยตี skill 2 stun ไปเรียบโอ้โหสองหัวสองหัวเบาๆสองหัวเรายังไม่เพียงพอนะคะเราจะไปเอา แมลงเต่าทองอีกนะคะกด skill 1ดักหน้าแมลงเต่าทอง skill 2 stun ไปนี่เรียบร้อยค่ะ แมลงเต่าทองก็แมลงเต่าทองตอนนี้นะคะจะขึ้นไปเอาแวนเฮลซิงต่อไปนะคะเพราะว่าเลือดเรายังเต็มอยู่นะคะแล้วก็ skill เราก็กดทุบ ulti โอ้โหมันต้องใช้ ulti ค่ะตายเร็วมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าตัวแพนด้าหรือตัวหลินปิงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการไล่ฆ่าได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่คิดจะซื้อนะคะก็ซื้อได้เลยนะคะแพนด้าเนี่ยดีที่สุดแล้วแพทว่ามันเป็นตัวที่ดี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 ที่สุดแล้วดีมากๆเลยนะคะดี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 เลยนะคะไม่รู้จะสรรหาอะไรมาบอกว่ามันดีแล้วนะคะ very good มากเลยนะ โอ้โห skill มัน cooldown ไวมากเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ buff ฟ้าแล้วก็ buff แดงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทุกสายสาขาอาชีพนะคะบัต เดี๋ยวจะเอ๋สีไฟสีไฟมาไงสีไฟมาไงรอดไหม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 ฉันจะให้แกรอดฉันให้แกรอดเหรอฉันให้แกรอดเหรอหนึ่งหัวค่ะทุบไปทุบไปทุบไปว่างสองหัวค่ะทุบไปอีกทุบไปอีกว่ายังไง ยังไงยายสามหัวค่ะเรียบร้อย ตอนนี้เราจะมาเอาใคร โอ้แวนเฮลซิงแวนเฮลซิงเหรอแวนเฮลซิงเหรอแวนเฮลซิงเหรอทุบสี่หัวค่ะเรียบร้อยสี่หัวแล้วสี่หัวแล้วว่ายังไงสกัดอยู่ในฐานเหรออยู่ในฐานก็ไม่ก็ฉันก็ไม่ก็ฉันก็ไม่ก็โอ้โหห้าหัวค่ะ เพนต้าคิล ไปเรียบร้อยนะคะณจุดนี้นะคะเห็นไหมคะ เพนต้าคิล โอ้โห คนบ้าคนบออะไรเล่นโคตรเทพขนาดนี้เล่นตาที่2ยังเทพขนาดนี้นะคะแพนด้านะคะตอนนี้เราจะ end ให้มันจบๆไปนะคะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเบื่อแล้วก็รำคาญเสียงแพทไปพอสมควรแล้วนะคะโอ้โหเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับแพทเล่นตัวแพนด้านะคะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แพทด้วยนะคะแล้วก็ ทุกคนมีคำถามนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็คำอธิบายใต้คลิปมีประโยชน์มากนะคะเข้าไปอ่านนิดนึงนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ bye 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 เกิดมายังไม่เคย penta kill ครั้งแรก เพนต้าคิล ครั้งแรก โอเคค่ะเซตแพทใส่ตามนี้นะคะเซตอาวุธนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะไปเบิร์นแคปหน้าจอไว้ใส่ตามแพทเลยได้นะคะถ้าใครชอบว่าเซตนี้มีประโยชน์ก็นั่นแหละค่ะกดไลค์กดแชร์นะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย